คำถามข้อต่อไปนะคะ คุณผู้ชมถามมาเป็นภาษาอังกฤษค่ะอาจารย์อดัมแล้วก็เป็นประโยคยาวเลยนะคะ แต่ว่าอยากจะรู้ค่ะว่า ถ้าอยากจะพูดคำว่าหมั่นเขี้ยวในภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ คือเขาบอกว่าเขามีความรู้สึกแบบนี้กับเวลาเห็นหมาน่ารักน่ารักหรือว่าเห็นเด็กๆอะไรแบบนี้ค่ะอาจารย์อดัมและไอ้คำว่าหมั่นเขี้ยวเนี่ยภาษาอังกฤษจะพูดยังไงดีคะ
นี่นะครับ ภาษาอังกฤษไม่มีคำที่แปลว่า
อี
อย่างนี้นะครับ ไม่มีนะครับ แต่ว่าเราอาจจะอธิบายความรู้สึกนี้โดยการบอกว่า you're so cute หรือถ้าเป็นหมานะครับ
อืม
หมาตัวเล็กๆนะครับ It's so cute, it's so cute that I just want to squeeze it อยากบีบแรงๆอะไร I just want to squeeze it, I just want to hug it นะฮะหรือถ้าเป็นเด็กทารกเป็น baby นะฮะเป็น baby <laughs> อาจจะบอก oh, the baby is so cute, I just want to hug him, I just want to give him a squeeze อะไรอย่างเงี้ยก็แต่ไม่มีคำที่อธิบายแบบ
ค่ะ ค่ะ
การทำอย่างนี้
อาการหมั่นเขี้ยว
นะฮะไม่มีฮะ
หรือแม้กระทั่งว่าเมื่อกี้อาจารย์อดัมแปลว่าอยากจะกอดหรือว่าอยากจะบีบให้ตัวขาดอะไรอย่างนี้เนี่ยใช้คำว่ากัดไม่ได้ใช่ไหมคะ สมมติบอกว่า oh, that dog is so cute, I just want to bite it อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหมคะ
<laughs> I just want to bite it ก็พูดได้แต่ฝรั่งจะงงเนี่ยครับ
<laughs> ว่าจะทำอะไรค่ะ
<laughs> นั่นแหละน่าจะบอกว่ากอดหรือว่า squeeze นะครับ squeeze หรือกอดนะครับ
อ๋อให้เลือกใช้วิธีการแบบนี้แทนนะคะแล้วมีอีกนิดนึงค่ะว่าโอเคหมั่นเขี้ยวมันเป็นไปทางที่ดีใช่ไหมคะเวลาเห็นอะไรที่น่ารักน่ารักแล้วหมั่นไส้ล่ะคะอาจารย์อดัมแบบอาจารย์อดัมวันนี้หน้าหมั่นไส้จังเลยอะไรแบบนี้ค่ะ
นะฮะ นะฮะก็หมั่นไส้ไม่มีคำเฉพาะในภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับอันนี้ต้องแปลแบบอ้อมๆหน่อยนะครับ
อืม
เพราะว่าต้องมาวิเคราะห์นะครับว่าคำว่าหมั่นไส้เนี่ยมันแปลว่าอะไรกันแน่ในภาษาไทยนะครับ
ค่ะ อืม
เท่าที่อดัมเข้าใจคือประมาณว่า
ลองวิเคราะห์กันดูค่ะ
เดี๋ยวอดัมเช็คความรู้ของอดัมกับสุชิงเจ้าของภาษาไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะว่ามาเลยค่ะอาจารย์อดัม
นี่ถ้าเป็นหมั่นไส้เท่าที่อดัมเข้าใจก็คือประมาณว่าอิจฉานิดๆเพราะว่าอาจจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ทำอะไรที่เขาประสบความสำเร็จหรือว่าเขาดีกว่าเราหรือว่าเหมือนกับว่าคือไม่ได้เกลียดไม่ได้ถึงกับ
ค่ะ อื ม
อะไรอะรังเกียจไม่ได้รังเกียจแค่ไม่ชอบ
คือเห็นแล้วไม่ชอบ ค่ะ
เพราะว่าลึกๆเราก็อิจฉา
อิจฉาถูกต้องค่ะเอาไปเลย100คะแนนเต็มเพราะฉะนั้นหมั่นไส้ตามความหมายที่อาจารย์อดัมว่ามาภาษาอังกฤษเราจะพูดยังไงดีคะ
<laughs> ก็บอกว่า สมมติ I am jealous of him because deep down I want to be as successful or as great as he is,
Good looking
as good looking อะไรก็ได้นะครับ
อ่า
deep down ก็คือลึกๆนะครับ deep down นะฮะ I want to be as successful or as outstanding or as good looking, as great อะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
ลึกๆนะครับ อิจฉานะครับ we are jealous หรือจะใช้คำว่า envious ก็ได้ I am envious of him
ค่ะ
Deep down แต่ไม่ได้ถึงกับ I hate him, I hate. No, we don't hate them. We feel like, ah, I want to be like them, or I don't want them to be so much better than I am อะไรเงี้ย
อื ม ดูภาษาอังกฤษแล้วจะมีการบอกความรู้สึกตรงไปตรงมามากกว่าค่ะอาจารย์อดัมเพราะว่าเวลาคนไทยพูดคำว่าหมั่นไส้เนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้รู้ตัวนะคะว่ากำลังอิจฉาอยู่คือพูดไปด้วยความรู้สึกที่ว่าไม่ชอบแต่พอแปลเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็ต้องยอมรับกันตรงๆเลยนะคะว่าก็จริงๆแล้วคืออิจฉานั่นแหละคำว่า jealous กับคำว่า envious สองคำนี้ใช้ต่างกันยังไงคะอาจารย์อดัม
ก็ใช้แทนกันได้ I am envious of ใช้ควบคู่กับ of นะครับ I'm envious of him or her. I'm jealous of him or her. แต่ถ้าเป็นคำว่า envy นะฮะแค่ envy envy I envy you ฉันอิจฉาคุณ แต่ว่าไม่มี I jealous you.
อืม
Jealous ไม่มีรูปแบบกริยานะครับ Jealous ก็คือคุณศัพท์นะครับ I am มี verb to be เข้ามา I am jealous แต่
ค่ะ
I am envious หรือ I envy you, him อะไรก็ได้ I envy ตามด้วยคำนามนะครับ
ค่ะ ค่ะแถมเพิ่มเติมอีกแค่นิดเดียวค่ะความหมายของคำว่าหึงหวงเนี่ยใช้ทั้งสองคำแทนกันได้ไหมคะ
ได้ครับถ้าสมมติหึงหวงนะครับ พูดถึงความสัมพันธ์นะครับ ก็ he is jealous
อืม
of other guys that are talking to his girlfriend อะไรเงี้ยนะฮะ
อืมค่ะ
he is จริงๆ ถ้าเป็นตรงนี้อาจจะไม่ใช้คำว่า envious เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
แต่ jealous จะใช้มากกว่านะครับ
ให้เลือกใช้คำนี้แทนจะดีกว่านะคะ
ใช่ ถ้าเป็นหึงนะครับ
คุณผู้ชมคะเราก็มาไกลนะคะจากการที่อาจารย์อดัมบอกว่าหมั่นเขี้ยวจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีในภาษาอังกฤษค่ะแต่ว่าก็พอจะมากล้อมแกล้มให้พูดได้เป็นภาษาอังกฤษเป็นประโยคยาวๆนะคะทั้งหมั่นเขี้ยวแล้วก็หมั่นไส้ด้วยค่ะ
เรียนภาษาอังกฤษมานาน แต่พูดไม่ได้สักที ไม่เป็นไรครับ มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันกับอดัม ด้วยแพ็กเกจเรียนออนไลน์แบบจัดเต็ม อัดแน่นไปด้วยความสนุกสนาน และเนื้อหาที่จะทำให้คุณพูดได้จริงและไวนะครับ